มาลองแบบด่วนๆนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ
Obstacle Detector
อ่าตัวนี้ครับผมจะเข้านะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ มันใกล้หมดเวลาแล้วทดลองผม
Obstacle Detector
two point four meters, one point two nine meters, one point three three meters,
อุ้ย โอ้ โอ้
Person
zero point four four meters, zero point two eight meters, zero point nine six meters, one point eight five meters, one point seven zero meters, one point three
อันนี้จะชนละจะชน ละ โอ้ อ่าอัน นี้ เดี๋ยวอธิบาย ให้ฟังนะครับ อ่า
K
seven meters, four point zero meters, one point nine zero meters, one point eight six meters, three point zero meters, two point five meters, two point five meters, two point one meters, one point five zero meters, one point one
เชื่อได้ไหม เนี่ย อ่าอีกสองเมตร เหลือเมตร เดียว
Person
one meters, zero point five nine meters, zero point three one meters, zero point one six meters, zero point two one meters, zero point four nine meters, zero point nine eight meters.
อ่า อ่าโอ้ โอ้โห อ่า ปึ๊บ ก็หมดเวลาการทดสอบของผมไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาใช้ฟรีแค่ อืม
Obstacle Detector แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Obstacle Detector ผมออกเสียงผิดยังไงขออภัยนะครับ ต้องบอกว่าน่าจะเป็นแอปจีนเนาะรองรับภาษาจีนกับภาษาอังกฤษอ่ะเดี๋ยวผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังกันอ่ะ
Obstacle Detector Trial has ended. Please purchase.
เขาบอกว่าตอนนี้ของผมนะ ก็หมดเวลาการใช้งานฟรี ซึ่งเขาใช้งานฟรีแค่ ห้า นาทีครับเพื่อนๆ อืม ให้ใช้งานน้อยจังเลย คือตอนที่เราเปิดแอป ถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆ ครบ ห้า นาที ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ อ่า ก็จะใช้ไม่ได้ คุณจำเป็นจะต้องไปซื้อ ซึ่งเขาบอกการ unlock ที่ได้ฟีเจอร์เหมือนเราทดลองตอนเราใช้ ห้า นาทีน่ะ คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อเนาะ ซึ่งมีหน้าต่างเป็นไงบ้างอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องบอกว่าแอปเนี้ยเขาบอกว่าใช้สำหรับเวลาที่เราจะนำทางไปที่ไหนแล้วป้องกันอันตรายที่เราจะไปชนนู่นชนนี่ชนนั่นนะครับ ถ้าเราถือมือถืออ่าอ่าติดกับตัวเราไว้ก็ได้อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เอากล้องหลังส่องไปเนาะถ้าเราใช้กล้องหลังเนาะก็ต้องเป็น iPhone ที่มีรุ่นที่รองรับ LiDAR Scanner ก็คือรุ่น Pro และ Pro Max ตั้งแต่น่าจะเป็น iPhone สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ที่เป็น Pro และ Pro Max นะครับ ที่มี LiDAR Scanner นะครับผม อ่าเขาก็จะบอกสิ่งกีดขวางข้างหน้านะครับ ในรูปแบบของ Sound อ่าเสียงตุ๊ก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 การสั่นตัว Haptic รวมถึงการพูด speed ด้วยว่าห่างไปกี่เมตร เหลืออยู่อ่าเป็นเป็น metric นะครับ บอกให้เราฟังด้วยอ่าซึ่งเบื้องต้นที่ผมทดสอบได้คือเวลามันน้อยมากเลยเขาให้ทดสอบ ห้า นาที แล้วก็รีบอัดให้เพื่อนๆพอทดสอบปุ๊บรีบกดอัด ตอนนั้นเหลืออยู่ประมาณนาที สอง นาทีละคือเออเขากดดันผมมากเลย
Speech Feedback ปุ่มสวิตช์เปิด
เนี่ยครับ ก็จะมีให้เลือก
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
Speech Feedback อ่าก็คือเสียงพูดโต้ตอบกลับมาเป็นเสียงภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลือกเปิดปิดได้ว่าจะให้พูดหรือไม่พูด
Get ปุ่ม
อ่าเนี่ยครับ
Sound ปุ่มสวิตช์เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
อ่าผมผมยังสำรวจไม่หมดนะ Get ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ
Get ปุ่ม Sound ปุ่มสวิตช์เปิด
Sound เนี่ยครับตุ๊ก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 อยากให้มีหรือไม่มีก็เลือกสามารถเลือกเปิดปิดได้
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
อันไหนเป็นสวิตช์ก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งสำหรับผู้ใช้งาน voice over นะครับ
Haptic ปุ่มสวิตช์เปิด
อ่า haptic ก็คือการสั่นดึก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 อย่างเงี้ยครับ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
สามารถเลือกเปิดปิดได้
Object Recognition ปุ่มสวิตช์เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
Object Recognition อ่า การสำรวจตัววัตถุเหรอครับผม อ่า การตรวจสอบวัตถุก็เลือกเปิดปิดได้
Decrease detection field of view size ไม่ให้เลือกปุ่ม
อ่า เนี่ยก็มีหลาย ๆ อันที่ผมก็ยังไม่ได้ใช้เลย
Detection field of view size สอง level สิบสอง
เนี่ยครับ
องศา สามารถปรับได้
เนี่ยก็ก็ ก็มีเรื่องของ
The larger the detection field of view size, the more up increase detection field of setting ปุ่ม
การปรับ เหล่า นี้ เนี่ย แล้วก็มี setting การตั้งค่า
Low power mode close ไม่ให้เลือกปุ่ม
Low power mode อ่า ในในส่วนของการประหยัดพลังงานเหรอ
Alert mode universal ปุ่ม
อ่า ก็อะไรเนี่ย
Low alert mode universal ปุ่ม
โอ้มี Love Mode Universal คือต้องบอกว่าเขาให้เวลาผมทดลองน้อยมากเลยครับเพื่อนๆ ใครที่อยากจะลองเดี๋ยวค่อยเรามาคุยกันนะว่าอืมควรซื้อไหม
Flashlight close ไม่ให้เลือกปุ่ม
Flashlight อันนี้อันนี้ก็เป็นในส่วนของแฟลชการใช้แฟลชช่วยทำให้การการการดูทางให้เราดียิ่งขึ้นอ่า
Enable ปุ่ม
Enable ตัวเนี้ยคือจะมีปุ่ม disable ขึ้นมาสำหรับเวลาใช้งานแล้วถ้าคุณอยากเลิกใช้งานหยุดหยุดหยุดการทำงานเป็นชั่วคราวก็มากดตรงนี้ได้ แต่ของผมตอนเนี้ยผมผมกด disable ไว้ก็คือมันก็จะกลายเป็นปุ่ม enable ก็คือหยุดการทำงาน ถ้าผมอยากจะกดใช้งาน ผมกดที่ enable ปุ๊บอ่ะเขา
Restore the purchase button for first time purchases please click the purchase button on the bottom right ปุ่ม
อ๋อ เขาก็จะบอกผมว่ากรุณาซื้อนะครับ เพราะของคุณหมดเวลาใช้ฟรีแบบ trial version ห้า นาทีไปแล้ว อืม
Close ปุ่ม
เนี่ย
Obstacle Detector App Premium
อ่า ให้มีการคือแอปเนี้ยฟรี ฟรีใช้ได้ ห้า นาที แต่ถ้าอยากใช้เป็นแบบปกติเหมือนเมื่อกี้ก็ต้องซื้อเป็นแบบพรีเมียม
Unlock all features permanently.
อ่า จะ unlock ก็คือปลดล็อกทั้งหมดเลย
Apple account will be charged upon user confirmation and payment.
อ่า
For any inquiries, please contact us.
จะ ชาร์จไปยัง Apple ไอ ดี ของเรา
Privacy policy ปุ่ม
อ่า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท Purchase ปุ่ม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อืม ถ้าใครที่อยากลองก็กดซื้อได้
Term of Service ปุ่ม
อ่า เนี่ยประมาณนี้
Restore the purchase close ปุ่ม
close ไปก่อน อ่า ก็ตกลงผมใช้ไม่ได้แล้วเนาะเออ
Trial has ended.
คือก็เดินไปที่ต่างๆแล้วปุ๊บ คือจะชนในระดับที่ เอ่อ เรา เราถือครับผม ถ้ามีกำแพง มีกระจก มี เมื่อกี้ก็ลอง เออ กระจกลองอย่างเนาะ ถ้ามีกำแพง มีประตู มีอะไร มันก็จะบอกว่าสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ห่างไปกี่เมตร กี่เมตร กี่เมตร ดู ดูได้ทุกสภาพผิวที่เป็นสิ่งกีดขวางเลยนะครับ เท่าที่ผมลองดูเมื่อกี้ในตัวตึกของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย แต่เขาบอกว่าเมื่อการทำงานของ LiDAR Scanner ร่วมกับการใช้แฟลชร่วมกับอะไร บอกได้เลยครับ เครื่องอุ่นและอุ่นอุ่นเป็นพิเศษด้วย แบตเตอรี่ก็จะใช้งานประมาณหนึ่งเลยนะครับผม และ มีข้อ ข้อนิดนึงคือแอปนี้เป็นเออเวลาเราเราเข้าไปใน เราเข้าไปใน App Store <laughs> เราเข้าไปใน App Store เพื่อจะโหลดเนี่ย เอ่อเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวลองเข้าไปใน App Store เขาเขาไม่ได้ชื่อแอปเป็นนี่นะ
ดอกโทรศัพท์หน้าที่สาม Obstacle Detector
ไม่ใช่ใช้ชื่อ Obstacle Detector นะ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
คือเขาจะใช้ชื่อแอปเป็นภาษาจีนเลย ผมก็เออคิดนิดนึงเหมือนกันว่าเออโหลดดีไหมแอปนี้น่าเชื่อถือไหม แต่ว่าถ้าอยู่บน App Store ได้ก็คงน่าเชื่อถือล่ะ เออ แล้วก็การนำทางของ Voice Over ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วน คือคือก็ต้องบอกว่า ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ก็คิดนะว่าการเอาเอาใช้แอปนี้นำทาง คือคือถ้านำทางในระยะแบบในจุดที่เราเดินที่เราไม่มั่นใจจริงๆอ่ะก็ก็โอเคนะ มันก็ช่วยบอกได้ว่าข้างหน้ามีสิ่งกีดขวาง เราถือไว้ตรงอกหรือถือตรงไว้ตรงคางเนี่ย มีอะไรกีดขวางเราอยู่ในระดับระดับพวกช่วงช่วงคางเราหรือเปล่า หรือช่วงหน้าอกเราหรือเปล่า เราจะได้ไม่ไปเดินกระแทกนะครับผมก็ก็น่าจะดีแต่ว่าถ้าใช้นานๆเนี่ยแบตไม่เหลือแน่ เครื่องก็ร้อนมากนะครับผม ซึ่งพอแอปเป็นพัฒนาแล้วเป็นชื่อเป็นภาษาจีนเลยนะเพื่อนๆก็ ผมผมก็พลีชีพลองโหลดมาก่อนนะครับ เพราะว่าพออยู่บน App Store ได้ก็คงน่าเชื่อถือในระดับหนึ่ง
ไฟหน้าจอรี
แนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับสำหรับแอปสำหรับช่วยนำทางคนตาบอดอีกตัวหนึ่ง Obstacle Detector นะครับผมอ่ะก็ใครอยากจะ ซื้อก็กดซื้อได้แต่ว่าผมเอง คงไม่ซื้อมั้งแต่ว่ามีอะไรใหม่นำมาฝากกันทดลองใช้ ห้า นาทีแล้วถ้าถ้ารู้สึกว่าไม่ได้ใช้ต่อก็ลบทิ้งได้ แต่ว่ามันก็เป็นอีกอีกแอปหนึ่งที่คนมี iPhone รุ่น Pro และ Pro Max ลองมาใช้ได้ เพราะว่าเขาใช้ความสามารถของ LiDAR Scanner ใช้ให้เต็มประโยชน์ ผมก็ลองดูให้พลีชีพเพื่อทุกคนครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม